สวัสดีตอนเช้าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้ยายติ๊กก็อยู่ที่บางบัวทอง
มาเมื่อวานเนี่ย
เห็นแล้วประกาศซาลาเปา เอาซาลาเปา มีบะจ่างด้วยเหรอ บะจ่างก๋วยเตี๋ยวหลอด กุยช่ายซาลาเปา
โอ้ บ่เพชรบูรณ์บ่มีหมอบ่
ซาลาเปาใส่หยังเนี่ยค่ะ
ยิ้มไปดำหมูสับหมูแดงครับผม
เอาอันนี้ยังก็แดงๆ <laughs> บ่อ๋ออันนั้นมันเป็นหมูแดง อันนี้ยังสัจจะ อ๋อ
มีหมูสับ
อ่า
ใส่เข้มก็มีหมูแดง
อ่า
ใส่หวานมีหมูดำ
อ๋อ อันนี้ ลูกละเท่าไหร่ค่ะ เอาสองลูก เอาขายคือกันป่ะ ปูเป็นสาขาป่ะเนี่ย
ลูกสาวลูกชาย
เอ้ย ก็ดีแท้ ต้องขยาย <laughs> มีกี่สาขาแล้วคะ
ก็สาม
สามสาขานั่นนะนี่ แต่ว่าเขาแบ่งกันไปขายทั้งแยกย้ายบ่อ๋อ
สองลูกครับ
อืม ค่ะ เอ้ย จ้า อืม เออ มีบะจางนำ บะจาง เห็นแต่ยายไผ่แล้วหมักป้าไปพี่ ไปปะ ไปซื้อนะกิน มีปะ อ๋อโอ้ ทางนี้มันเฮ็ดใหม่ละ อืม สามสาขาเลย <laughs> ลูกสาวลูกชายดีดีดีไปพี่น้องมานี่ยายติ๊กสิไปซื้อเอาอัน ปิ้งเนื้อ <laughs> บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง อันหม่องนี้จนเพิ่นเฮ็ดอันห้องอิหยังก่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วมันล่ะแต่กี้มันสิเป็นหกๆเป็นต้นไม้ ยามยายติ๊กมาแวะกินร้านลาบร้านนั้น แกสิน้องมันสิขายตั้งแต่ยามคืนร้านลาบก้อย หมูจุ่มไปหยังสินะแซ่บๆมาก็จนสนิทกันเด้พี่น้อง <laughs> ว่าตั้งแต่มา มันสิถาม อันยายเจ้าไปไสมาเจ้าคือบ่ค่อยมาทางนี้ <laughs> ร้านลาบนะแกสิขายแต่ยามคืน อันนี้พวก สิ้นหลอดบ่เพิ่นเอิ้น พวกหมูปิ้งสิ้นหลอดเพิ่นสิขายสู่ยามพี่น้อง บรรยากาศโอ้ย ขี่ตะเวนกำลังขึ้น <laughs> นั่นเด้พี่น้องป้าย บางปะอิน อันนี้ก็อยู่บางบัวทองค่ะพี่น้อง บางบัวทอง พ่อใหญ่อ้อยจอดให้ข่อยซื้อแนวกินเด้นี่ เพราะว่าลูกค้านัด9 โมง พูนร้านลาบร้านยามเว้นเขาก็สิปิด ปิดตำนาน อืม อืม <laughs> มีข้าวเหนียวบ่จ้า เอาข้าวเหนียวให้แหน่20 บาท 20 บาท โอ้ เราขายอันนี้นำต้น อาหารตามสั่ง ไปยังไว้ไปยัง นี่ได้อจ้ะ โอ้ย สีตะเวนคืองาม มื้อนี้เป็นครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อันนี้แต่แซ่บ <laughs>
ชิ้นละ20จ้า
ชิ้นละ20บ่
จ้า
อันนี้มันเป็นเนื้อมันบ่คะ
จ้า เป็นติดมันจ้ะเป็นหน้าหมูกับหูจ้ะ
เดี๋ยว อ๋อ โอ้ อันนี้อ่ะ อันนึง จ้ะ เออ โอ้ ขอโทษ แซ่บ ส้มหมูอันเท่าใดน่ะ
อันละ20จ้า
เอาส้มหมูนำอันหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเห็นยังอยากไปหมดเลยบัด กาแฟปาโกะ อันนี้เป็นได้ตอนนี้
เขาเอิ้นว่าอะไรวะ
จมูกมันจ้ะ จมูกมันแซ่บเลยจ้ะ
มันแซ่บ คือบ่เอาไว้กินเอง
เอา
กินเบื่อแล้ว
เอาไว้กิน
เอาไข่
น้ำจิ้มแยกหรือราดค่ะ
เอาราดไปโลดค่ะ เออ อันนี้ย่างสินี่ อ๋อ โอ้ย ฮ้อนๆเลยทางนี้ <laughs> ร้อนๆ เอา เออ เป็นจักบาทท้องเย่
อันนี้
ย่างมาพอ เราย่างหน้ากากหมูใส่หมูพอดีพี่น้องเลยเอานำเรากับส้ม <laughs> กับข้าวเช้าวันนี้นะคะทุกคน เราก็สิไปขึ้นงานนะคะ รถแล่นรวยรวย ส่วนใหญ่ก็เป็นอันคนอีสานนี่แหละพี่น้องที่มาหาขายของขายของ คอหมูย่าง ปิ้งตับไก่ ก็เป็นคนอีสานนี่แนวกิน ได้คอหมูย่าง ได้ส้มหมู 60 บาทเจ้านี่ เจ้านี่ก็ 60 คือกัน ปิ้งตับสองไม้ ข้าวเหนียว 20 ก็ 60 คือกันพี่น้อง ซื้อไปไว้ หาเทื่อลูกค้าเพิ่นขึ้นงานให้สวย หาเทื่อมันบ่แล้วง่ายจั่งซี้นะคะ พี่น้องจ๋า เพิ่นสิย้ายแคมป์ก่อสร้าง ย้ายกลับไปสร้างอยู่อั่นเลิงนกทาพะนะพี่น้อง บัดนี้ยายติ๊กก็สิมาขนเอาของเพิ่นไปพุ้นละ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะ ทุกคน ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจยายติ๊กกับตาไว้ในเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาให้กำลังใจยายติ๊กค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด้อ โอ้ ข้าวฮ้อนๆ เลย <laughs> แต่แซ่บขนาดเลย โอ้ ลูกโดดก็มี